พูดถึงตัวชานิดหนึ่ง ชากระบวนการที่สำหรับที่สยามรอยัลเนี่ย เรา เรารับชามาเป็นยังไงบ้างครับ หมายถึงว่าเรามีการกระบวนการในการดูแลชาตรงนี้ยังไงบ้าง ตั้งแต่กระบวนการที่มาจากไร่ชาเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เราดูทุกองค์ประกอบ ไม่ใช่ว่าเราซื้อใครก็ได้ แล้วเอามาทำที่ร้านเราเลย ไม่ใช่ คือเราดูตั้งแต่แหล่งกำเนิดเลย
ครับ
ว่าปลูกในอากาศแบบไหนลักษณะของพันธุ์ชาเป็นยังไง
ครับ
วิธีการปลูกเป็นอย่างไร แม้กระทั่งการเดินทางของชาที่จะมาถึงตรงเนี้ย เราต้องเก็บอุณหภูมิ รักษาอุณหภูมิอย่างไร ไม่ให้ชาขึ้นราหรือว่าเหม็นหืน
อ๋อครับ
ใช่ครับ ทุกกระบวนการพอมาถึงร้านปุ๊บ เราจะต้องจากแพ็กเกจเนี่ยเราต้องเอามาเปลี่ยนใส่ในขวดโหลที่เป็นสูญญากาศ
ครับ
อย่างดีแล้วเอามาเก็บไว้ที่ร้าน แล้วเวลาใช้เนี่ยเราจะใช้เฉพาะส่วนเราจะไม่เอาออกมาทั้งหมด
อืม
เพราะว่าส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะขาดคุณภาพถ้าเราออกมาทั้งหมดนะครับ
ครับ
ใช่
อืม จะเห็นได้ว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะพิถีพิถันมากเลยตั้งแต่กระบวนการผลิตมาจากไร่ชา
ครับ ครับ
มาจนถึงที่ปลายน้ำแห่งนี้ ก็คือที่สยามรอยัลนะครับคุณผู้ชมที่สั่งเป็นเมนูชา
ครับ ครับผม
หรือว่าเมนูอะไรก็ตามแต่
ครับ
ก็เรียกว่าอุ่นใจได้เลยนะครับ เพราะว่าที่นี่มีอาหารสุขภาพมากมาย แล้วก็เรียกว่าเลือกใช้คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
ครับผม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออร์แกนิกด้วย อย่างงั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ?
ก็ส่วนมากเราจะเน้นเป็นออร์แกนิกหมดเลย อย่างถั่วเนี่ยที่เราเอามาทำขนมไทยนะครับเราก็พยายามคัดสรรถั่วที่เป็นถั่วออร์แกนิก
ครับ ครับ
หรือว่าอย่างเผือกเองก็เอาเป็นออร์แกนิกหมดเลยนะครับ
ครับ
ใช่
ก็มีความปลอดภัยของอาหาร
ใช่ แม้กระทั่งส่วนไข่ที่เอามาทำเป็นพวกทองหยิบทองหยอดอะครับ
ครับ
เราก็ใช้ไข่ที่อยู่ในฟาร์ม
ครับ
เขาเรียกระบบฟาร์มปิดที่มีการเลี้ยงดูไก่อย่างดี
อ๋อครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปเอาไก่ที่ไหนมาผลิตไข่ก็ได้ เราจะคัดสรรแม้กระทั่งไข่ที่เอามาทำเป็นวัตถุดิบ
ครับ อา
ใช่ครับผม
ก็นะครับคุณผู้ชมก็แน่นอนนะครับว่าได้รับรู้ถึงกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ มาจนถึงปลายน้ำนะครับในการคัดสรรวัตถุดิบ เรียกว่าที่นี่เนี่ยใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็สดใหม่
ครับ
ทุกวัน อย่างงั้นเลยใช่ไหมครับ ในการที่จะเลือกเมนูแต่ละเมนูเนี่ยมาเสิร์ฟถึงมือของลูกค้า
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างขนมหวานเนี่ยส่วนมากเราจะทำวันต่อวันหมดแค่ไหนก็คือแค่นั้น
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วแล้ว ล ที่เหลือล่ะครับ
ที่เหลือก็จะแนะนำให้ทานอย่างอื่นแล้วกัน เพราะว่าเท่าไหนก็เท่านั้น
<chuckles>
คือเราเน้นความสดใหม่
อืม
ใช่ครับผม
ก็นะครับ อันนี้อุ่นใจได้เลยทีนี้ล่ะครับมาถึงเวลาของ
ครับ
อั้นแล้วนะฮะ
ครับผม
ที่จะขออนุญาตชิมอาหารสักนิดหนึ่งนะฮะอย่างเซตที่คุณช้อนทองแนะนำมานะฮะก็เป็นสยามไดมอนด์
ครับ ครับ
นะที่พูดไปเมื่อช่วงต้นรายการนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตชิมนิดนึง
ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อย่างที่คุณช้อนทองได้แนะนำนะฮะให้ทานไล่เรียงตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นไป
ชั้นล่างถึงชั้นบนใช่ครับ
ก็จะเป็นแบบว่าของคาวก่อน
ใช่ครับ
นะฮะขออนุญาตชิมสักนิดนึงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตก่อน
ใช่ครับ ได้เลยครับ
ทานอะไรก่อนดีครับคุณช้อนทอง
แนะนำเปาะเปี๊ยะไหม รู้สึกแบบว่าเปาะเปี๊ยะอร่อยมากร้านนี้
อันนี้ใช่ไหมฮะ
<chuckles> ไม่ อัน อันนี้ครับ อันนี้ใช่ใช่ครับ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
สักนิดหนึ่ง โอเค
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
เดี๋ยวให้คุณช้อนทองพูดถึงเปาะเปี๊ยะสักนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างครับ
จะเป็นเปาะเปี๊ยะ แต่เปาะเปี๊ยะจะเป็นไส้หมูครับ จะมีวุ้นเส้น มีผัก มีหมู ก็คือทานครบได้เลยนะครับ ก็บางที่ส่วนมากจะมีแต่วุ้นเส้น ผมเคยไปทาน
ครับ
แต่ว่าของเราเนี่ยเครื่องแน่นจริง ๆ แล้วเราทำเอง
ครับ
ใช่ครับ เราจะไม่ซื้อของสำเร็จรูป เราจะให้เชฟที่เนี่ยทำเองนะครับ
ครับ อันนี้จะรับรู้ได้เลยนะฮะเพราะว่าดูจากอันนี้ดูเฉพาะใช่ลักษณะรูปร่างภายนอกนี่ก็คือใช้วัตถุดิบที่ดีจริงๆ
สีสัน ใช่ครับ ครับ
อันนี้อาจจะคำใหญ่นิดนึง
อา แต่ว่าอันนี้ต้องมี napkin เนาะ ที่จริงเราต้องปู napkin ก่อน <chuckles> ใช่ตามตามหลักแล้ว
ต้องปูใช่ไหมครับ ขออนุญาตปู
อันนี้ก็มีขับลิงด้วยโอเค
เพราะว่ากันเศษอาหารร่วง
ใช่ครับ
นี่นะฮะคุณผู้ชมก็เป็นปอเปี๊ยะเดี๋ยวอันจะขออนุญาตทาน
ครับ ได้เลยลองชิมดู
นะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงสำหรับที่สยามรอยัลแห่งนี้นะฮะ
ครับ
คำใหญ่นิดนึงนะฮะอร่อยครับ
อร่อยจนพูดไม่ออกเลย ไม่ใช่เหรอครับ
ตอนนี้เต็มปากเต็มปากเต็มคำ
ยังเต็มคำอยู่ ยังพูดไม่ได้
ตอนนี้ทีมงานแอบเคี้ยวตาม
<chuckles>
อร่อยครับ
อร่อยชมเพราะออกรายการหรือว่าอร่อยจริงๆครับต้องแอบถามตรงนี้ก่อน
อร่อยจริงๆครับ เพราะว่าตั้งแต่ตัวนี้มันจะค่อนข้างกรอบ
ครับ
แต่ข้างในเนี่ยนุ่ม
ครับ
อันนี้อายต้องขออนุญาตแล้วก็
ไม่เป็นไรครับ
นอกจากตัวปอเปี๊ยะแล้วมีมีอะไรบ้างนะครับ
อันนี้จะเป็นหอยจ้อครับ หอยจ้ออันนี้ก็จะทำเองนะครับ แล้วก็จะเป็นทอดมันปลานะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีขนมจีบ ใช่ครับ
จอเป็นน้ำจิ้มตัวนี้ใช่ไหมฮะ
นั่นจ้อต้องเป็นน้ำจิ้มนี้ครับใช่ครับ
อันนี้ตัวนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นจอนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวขอชิม
ช้อนส้อมก็จะเป็นสีทองนิดนึง เพราะว่าเจ้าของร้านชื่อช้อนทองก็เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะเน้นเป็นธีมสีทองหมดเลยนะฮะ
อันนี้ก็อร่อยครับ
อร่อยทุกอย่างเลยไม่มีติอะไรเลยเหรอครับ
แต่อร่อยจริงครับเพราะอย่างที่บอกว่าเลือกใช้วัตถุดิบที่ที่ดีครับแล้วก็มีคุณภาพ
ครับผม